เดี๋ยว ผมก็จะพาทุกคนรอลุ้นเลขธูปนะครับ งวดที่แล้วครับ ผมได้เลข เซียมซีนะครับเนาะ 83 งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ บ่คิดว่าปู่ลาวจะให้เลขเซียมซีครับ เพราะว่างวดก่อนมันออก 583 เลขบน งวดนี้ ปู่ลาวก็ให้ 83 ตัวเดิม ออก 83 เลขล่างครับ เลขเซียมซี เดี๋ยวผมจะเขย่าเซียมซีงวดวันที่ 16 กันยายน 65 เดี๋ยวรอลุ้นเลขเซียมซีครับ เซียมซีไม้แรกครับ 30 ครับ 30 ไม้แรกครับ 30 งวดที่แล้วเลขธูปผมได้ 403 นะครับ เซียมซีมื้อนี้ครับได้ 30 เดี๋ยวจะเขย่าอีกรอบนึงนะครับเนาะ ไม้แรกอาจจะเป็นเลขบนหรือเลขล่าง ไม้ที่สองอาจจะเป็นเลขล่างหรือเลขบนเนาะ ขอตรงๆ คืองวดที่แล้วนะหลวงปู่เด้อ ไม้ที่สองครับ 49ครับ49 49หรือ46นะครับ ไม้แรก30ไม้ที่2 49ตรงกันเป๊ะเลย งวดวันที่16กันยายน65ครับ หรือบางงวดนี้จะติด3อีกบ่ เดี๋ยวจะลองหลุดนะครับเนาะอาจจะสื่อขึ้นซื้อลงก็ได้30 49 394กับบ้านเลขที่บ้านไม่เป็น เลขถูกมากนะครับ เลขทูบตัวแรกครับคือเลข2นะครับ เลข2ครับเดี๋ยวทาหลุมตัวที่2ของผมครับ เลขฟ้าเอ็มลอยครับแดงจะคือครับคือ919ครับ919หรือ921เนาะ เดี๋ยวทารุ่นตัวที่2ครับหลวงปู่สวงบ้านจะบกครับโมเทลเราให้83งวดนี้ขอตรงๆเด้อปูเด้อ เลขทูบตัวที่2ครับคือเลข7ครับ27 27หรือ21นะครับเดี๋ยวถาลงตัวที่3กับปูครับ ตัวใดก็ให้ออกตัวนะปูเด้อ ขอให้ทุกคนเพื่อนใน มันมาน้ำปู ปูที่แล้วอ่านได้อู้หมุนติบ หมุนหน่อยนึง หมุนหน่อยเดียว ลองเอาแบบหมุน360องศาคือ หมุนเมื่อกี้ หมุนวับ27 27นะครับ27หรือ21เดี๋ยวถอดลงตัวที่3ครับ
ต้องนำซื้อยากคือหวดมังหันเนาะ
สิอ่านอยู่บ่272
กบหน้าถือ332แล้วกูนี่อาจจะมา227ป่ะ
เออ
แต่งวดว่างหันมันอ่าน 272
นี่ครับ
ตัวที่3นะครับเนาะเลข2 272หรือ212ครับ
ถ้ามันขีดเส้นใต้หม้องเลข7
ขีดเส้นใต้ต้นเลข7อันนี้บ้านเลขที่ผมเลยนี่เอาหมอนี่คือมึงบ้านหลายหลังแท้ บ้านเลขที่เลยตั้งแต่อยู่คือมัน1121นะ ไปที่121อันนี้272ตรงกันเลย อ๋อบ้านเลขที่ตอนนั้น122โอ้ยลืม
มาเทเข้ากับ122
212ไง ก็ถูกแล้ว
272หรือ212นะครับส่วนเลข CMC คือ30กับ49ครับ งวดที่แล้วออกเลข CMC ครับเลขล่างงวดนี้ เลขล่างอาจจะเป็นเลข CMC ก็ได้ครับ เลขถูก3ตัวนี้อาจจะเป็นเลขบน ก็ให้ทุกคนมันมานะครับเนาะงวดวันที่16กันยายน65กระท่อมหลวงปู่สวงครับหลวงปู่สวงมันจะบอกให้ทุกคนมาได้โชว์แล้วนะปูเด้อ2ตัวก็ได้3ตัวก็ได้ ลอตเตอรี่ตัวใดก็ได้ให้ออกตรงๆปูสาธุสาธุสาธุ
อันที่272อันนั้น919
199ก็ออกมาแล้วเด้ นั่นบ่
ขอให้ทุกคนโชคดีครับมันหมานทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝนตกพร้อม สาธุสาธุสาธุ